สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับในช่วงที่พี่แฮมอัดเนี่ยต้องบอกว่ากระแสของข่าวเกี่ยวกับพระเนี่ยรุนแรงมากจริงๆครับก็จะมีพระจากเหมือนวัดชื่อดังเลยเนาะดันไปแบบมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับมีการนำเงินที่เป็นเงินศรัทธาจากประชาชนนะครับเงินบริจาคเนี่ยไปใช้ในกิจส่วนตัวแถมยังไปติดสาวซะอีกครับก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้เหมาะสมเลยเนาะหลายๆคนก็เลยตั้งคำถามเกี่ยวกับพระนี่แหละครับว่าสุดท้ายแล้วยังเป็นคนที่เรายังควรเคารพอยู่ไหมยังเป็นคนที่เป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของเราหรือเปล่าแล้ววัดเนี่ยยังคงเป็นสถานที่ที่เรายังควรไปทำบุญหรือไม่ในจุดนี้ครับพี่แฮมคิดว่าเราควรจะใช้วิจารณญาณดีๆเลยนะครับต้องแบ่งแยกเนาะทุกๆสังคมเลยทุกๆที่เลยนะครับทุกหมู่เหล่าเนี่ยมันประกอบไปด้วยคนที่ดีและคนที่ไม่ดีเสมอครับคือในวัดเนี่ยวัดดีๆมีมากมายพระดีๆที่ยังคงเคร่งในพระพุทธศาสนายังคงเข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนาเนี่ยยังมีอยู่เยอะมากๆครับและแก่นแท้ของพุทธจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลใช่ไหมครับแต่น่าจะอยู่ที่คำสอนมากกว่าคือนี้ก็ส่วนตัวของพี่แฮมเนาะพี่แฮมอาจจะไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพุทธศาสนาแต่สำหรับตัวพี่แฮมแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่แฮมนำมาใช้ไม่ว่าจะศาสนาไหนนะครับพี่แฮมเชื่อว่านั่นคือคำสั่งสอนเพื่อให้เราเนี่ยขัดเกลาจิตใจของเราเนาะให้เราเนี่ยเป็นคนดีครับทำในสิ่งที่ดีทำจิตใจของเราเนี่ยให้บริสุทธิ์นะครับไม่ไปเอาเปรียบคนอื่นและพี่แฮมเชื่อว่าคำสอนเหล่านี้ เอาจริงๆนะพี่แฮมไม่คิดว่าอาจจะต้องเป็นพระก็ได้หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นบาทหลวงหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในนิกายนั้นๆเนาะเอาจริงๆแล้วเราในฐานะคนที่นับถือศาสนาเหล่านั้นนะครับเราสามารถที่จะศึกษาคำสอนเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองและนำมาปฏิบัติด้วยตัวเองเพราะเชื่อเหลือเกินว่าแก่นแท้หรือว่าหลักที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาอยากให้คนเนี่ยเป็นคนดีครับอยากให้โลกของเราเนี่ยสงบสุขเท่านั้นเองครับดังนั้นปากจะบอกว่านับถือศาสนาอะไรใจเนี่ยเราจะเคารพใครก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเราก็คือปัจเจกบุคคลที่จะต้องเลือกประพฤติปฏิบัติให้ดีที่สุดด้วยตัวเราเองนะครับพูดถึงเรื่องพระเนี่ยพี่แฮมก็เลยไปหาคดีคดีหนึ่งครับเกี่ยวกับพระสงฆ์เลยเนาะแต่ว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นมาค่อนข้างนานมาแล้วครับแต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลยว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีครับตอนนี้ก็อยากให้มีคุณพ่อคุณแม่นิดนึงเนาะเพราะว่าก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาด้วยเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของเอ่อคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็น่ากลัวครับค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรและเหยื่อไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะดังนั้นแล้วครับมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยก็น่าจะ มีเกราะป้องกันครับมีการ discuss แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เป็นอย่างดีเอาละถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับพี่แอมต้องพาทุกคนย้อนกลับไปอย่างที่บอกเนาะว่าไกลมากๆนานมากๆนั่นก็คือปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เลยครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองโอดาวาระจังหวัดคานากาวะประเทศญี่ปุ่นครับในช่วงเดือนเมษายนของปีนั้นเนาะปรากฏว่าได้มีแม่ชีในพระพุทธศาสนารูปหนึ่งเนี่ยถูกพบในสภาพที่ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นครับคือแม่ชีรูปนี้เนี่ยเธอเป็นแม่ชีวัยหกสิบปีแล้วแต่เธอเนี่ยกลับถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างโหดเหี้ยมพร้อมกับถูกปล้นไปด้วยครับโดยทรัพย์สินที่ถูกปล้นไปเนี่ยก็เป็นสมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็เป็นเงินสองร้อยเยนสองร้อยเยนเนี่ยฟังแล้วอาจจะไม่เยอะเนาะแต่ถ้าย้อนกลับไปร้อยกว่าปีก็ถือว่าเทียบกับค่าเงินปัจจุบันก็ถือว่าพอสมควรเลยใช่ไหมครับโดยแม่ชีท่านนี้ครับก็ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคนที่ก่อเหตุกับเธอเนี่ยคนที่มาล่วงละเมิดทางเพศเธอที่ปล้นทรัพย์เธอไปเนี่ยเธอเห็นแค่ว่าเป็นผู้ชายครับแล้วก็สวมใส่จีวรที่เก่ามากๆแถมยังขาดลุ่งริ่งอีกด้วยเหตุการณ์ก็นิ่งสงบไปครับแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีในช่วงเดือนกันยายนปีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ในพื้นที่กรุงเกียวโตนะครับได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วและก็เหยื่อเป็นแม่ชีอีกแล้วครับและต้องบอกว่าครั้งนี้น่ากลัวมากกว่าเดิมมากๆเลยโดยเหยื่อเนี่ยเป็นแม่ชีในพระพุทธศาสนาเหมือนกันครับวัยห้าสิบแปดปีแล้วโดยท่านเนี่ยถูกพบเป็นศพนะครับในสภาพที่ถูกทุบตีอย่างรุนแรงก่อนคนร้ายเนี่ยจะทำการตัดลิ้นด้วยนะครับตัดลิ้นของแม่ชีรูปนี้ออกมาแล้วก็สังหารท่านทิ้ง มีหนึ่งในพยานที่เห็นเหตุการณ์นี้ครับได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายครับแล้วก็ลักษณะที่เขาจำได้ก็คือเป็นผู้ชายที่มีจมูกผิดรูปนะครับก็คือจมูกเนี่ยไม่ได้ดูรูปทรงเหมือนกับคนปกติมันมีตำหนิครับ เหตุการณ์มันก็เงียบไปไม่นานครับคราวนี้เงียบไปไม่กี่เดือนในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีเดียวกันนั้นเลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วคราวนี้เกิดขึ้นที่วัดที่ชื่อว่านันเนระที่เมืองคามากุระครับรอบนี้เหยื่อเป็นพระสงฆ์ละคราวนี้มีพระสงฆ์ที่ถูกทำร้ายครับแล้วก็ถูกทุบตีจนปางตายเลยเนาะคือท่านนี้อาการสาหัสมากๆแล้วก็มีการขโมยเงินไปด้วยอีกยี่สิบเยนรวมไปถึงมีการขโมยพวกจีวรไปด้วยนะครับตอนนั้นได้มีพยานที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันเขาก็มาเห็นเหตุการณ์แหละแล้วก็เข้ามาให้การภายหลังว่าเขาเห็นเลยนะว่าคนที่ทำร้ายพระสงฆ์รูปนี้เป็นผู้ชายครับและก็เป็นผู้ชายที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในวัดนี้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย คือต้องบอกว่าอาชญากรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่พี่แฮมเล่ามาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของอาชญากรคนนี้ครับและสังเกตได้เลยว่าเหยื่อของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแม่ชีเป็นพระสงฆ์และต้องบอกว่าอาชญากรคนนี้หลายๆคนเชื่อว่าเขาคือฆาตกรต่อเนื่องคนแรกๆของประเทศญี่ปุ่นเลยจนมีฉายาว่าอุชิมิสึครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Nun Slayer ตีเป็นไทยก็คืออะไรครับนักล่าแม่ชีนั่นเองและชายคนนี้ครับชายคนที่ก่อเหตุทั้งสามเหตุการณ์ที่พี่แฮมเล่าไปเนี่ยชายคนนี้มีชื่อว่าริวโมโตะไดใหม่ครับดังนั้นก่อนที่พี่แฮมจะไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยพี่แฮมขอพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับนายริวโมโตะคนนี้ก่อน ริวโมโตะเกิดในปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง ที่เมืองอาซากุสะครับโดยเขาเนี่ยเป็นลูกชายของพ่อค้าที่เปิดร้านโรงรับจำนำอะไรประมาณนี้จนกระทั่งตอนอายุได้เจ็ดขวบครับพ่อแม่ของริวโมโตะเนี่ยก็วางแผนว่าอยากให้เขาเนี่ยเข้าไปนับถือพระพุทธศาสนาก็เลยส่งเขาเนี่ยไปบวชเรียนในวัดในพระพุทธศาสนาแห่งหนึ่งในจังหวัดโออิตะครับ ริวโมโตะเนี่ยก็บวชเรียนอยู่ที่วัดยาวนานถึงสิบเอ็ดปีเลยนะครับจนสามารถอ่านตำราทางพระพุทธศาสนาได้อย่างช่ำชองแล้วก็ได้รับนามในฐานะพระภิกษุด้วยครับว่าริวอุน คือริวอุนนะครับเพื่อนๆที่ผมก็ไปเปิดที่มาเนาะมันแปลตรงตัวก็คือแปลว่าเมฆมังกรหรือว่าแปลว่าโชคชะตามังกรซึ่งมันก็เป็นชื่อที่ดูมีพลังในแบบพระของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แต่ในปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เนี่ยปรากฏว่ามันมีจุดพลิกผันของริวโมโตะครับก็คือพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์ที่ริวโมโตะนับถือมากๆเป็นคนที่แบบบวชเรียนให้กับเขาแล้วก็คอยดูแลเขามาตลอดเนี่ยปรากฏว่าท่านมรณภาพไป ริวโมโตะตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหหัวใจเขาแตกสลายครับแล้วตัวเขาเองก็เหมือนเริ่มที่จะใส่ใจในพระธรรมเนี่ยน้อยลงเขารู้สึกว่าเขาอยากจะหาอย่างอื่นทำละมันเหมือนคนไม่มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอะครับเมื่อก่อนมีพระอาจารย์คอยดูแลคอยให้คำสั่งสอนคอยเป็นเหมือนโรโมเดลเนาะตอนนี้พระอาจารย์จากไปแล้วเขาก็อยากที่จะไปหาอะไรอย่างอื่นทำนอกเหนือจากการปฏิบัติธรรม ผ่านไปสามปีครับก็นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตอนนั้นยังเป็นพระเนาะก็นั่งคิดไปว่าจะทำอะไรดีพอสามปีผ่านไปหลังจากที่อาจารย์มรณภาพไปเนี่ยริวโมโตะก็ตัดสินใจออกจากวัดครับเพื่อไปฝึกฝนยูโดครับเพื่อนๆคือเปลี่ยนสายเลยเนาะจากพระอยู่นิ่งๆปฏิบัติธรรมตอนนี้ไปสายต่อสู้เลยไปฝึกยูโดแบบจริงจังเลยที่เมืองโดโจในจังหวัดคุมาโมโตะครับจากนั้นเนี่ยพอเขาฝึกยูโดได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเพื่อชาติมากขึ้น ริวโมโตะก็เลยตัดสินใจไปเข้าร่วมกองทัพญี่ปุ่นเลยเพื่อร่วมรบในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งแปดเก้าสี่ ครับ ซึ่งในระหว่างที่รับใช้ชาติอยู่นั้นเนี่ยปรากฏว่าริวโมโตะเขาโชคร้ายครับเขาดันไปเหยียบโดนเหมือนกับระเบิดครับเพื่อนๆที่มันตั้งอยู่ที่พื้นเนาะพอเหยียบเสร็จปุ๊บระเบิดเนี่ยมันก็ระเบิดออกมาและนั่นเองครับทำให้จมูกของเขาเนี่ยเสียโฉมไป หลังจากปลดประจำการออกมาครับริวโมโตะก็กลับมาเข้าสู่รากเหง้าของพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นเขาก็อยากจะกลับมาเป็นพระแล้วแหละเขารู้สึกว่าไปเป็นทั้งแบบเออไปฝึกยูโดไปเป็นทหารเนี่ยมันดูไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์ชีวิตเขาเท่าไหร่เขาก็เลยอยากจะมาเป็นพระแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยการที่เขาจะไปบวชเรียนในวัดใดๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้จักพระองค์ไหนแล้วเขาก็เลยตั้งวัดขึ้นมาเองเลยเป็นวัดเล็กๆที่ตั้งขึ้นมาใหม่เลยในเมืองชิมาดะจังหวัดชิซุโอกะ อย่างไรก็ตามในการบวชครั้งนี้ครับในการดำเนินชีวิตในวัดครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ริวโมโตะเนี่ยเขารู้สึกสงบได้แบบเดิมเขากลับรู้สึกแบบไม่สบายใจเนาะรู้สึกกระสับกระส่ายรู้สึกจิตใจไม่สงบสุขนั่นทำให้สุดท้ายเนี่ยริวโมโตะก็เลยตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งแต่การออกเดินทางครั้งนี้ริวโมโตะยังไม่ได้แบบเหมือนลาสิกขาใช่ไหมครับเขายังคงเป็นพระอยู่เนาะยังคงห่มจีวรแล้วก็ตระเวนไปทั่วประเทศเหมือนเดิมเหมือนกับพระรูปหนึ่งเลย แต่ไม่นานหลังจากนั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกลับได้รับรายงานจากเหล่าประชาชนในหลายพื้นที่ว่าได้มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยชอบมาก่ออาชญากรรมครับไม่ว่าจะเป็นการขโมยหรือว่าการปล้นทรัพย์จากพลเรือนจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ไปไล่ตามจับและก็สามารถที่จะจับกุมผู้ก่อเหตุได้ซึ่งก็เดาไม่ต้องยากใช่ไหมครับผู้ก่อเหตุก็คือริวโมโตะนั่นเองด้วยเหตุนี้ทำให้เขาเนี่ยถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาสี่ปีก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวมาในวันที่สี่มกราคมปีหนึ่งเก้าหนึ่งสาม ในจุดนี้เนี่ยหลายๆซอสก็มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุหรือว่าแรงจูงใจแล้วเนาะนี่คือย้ำพยายามย้ำว่ามันคือการวิเคราะห์นะครับคือคนก็งงว่าเอ๊ะริวโมโตะเนี่ยเป็นพระใช่ไหมออกไปฝึกยูโดออกไปฝึกยูโดแล้วไปเป็นทหารไปเป็นทหารก็ตัดสินใจกลับมาเป็นพระแต่ทำไมสุดท้ายเป็นพระครั้งหลังเนี่ยเป็นไม่ได้จิตใจร้อนรนต้องออกจากวัดออกจากวัดมาไม่พอไม่ได้มาเป็นพระธุดงค์ด้วยเนาะออกมาแบบกลายเป็นโจรนะครับที่ยังคงแต่งกายเป็นพระสงฆ์อยู่คนก็เลยวิเคราะห์ว่าเฮ้ยอะไรคือแรงจูงใจหรือว่าสาเหตุกันแน่ หลายๆซอสเนี่ยเขาเชื่อกันว่าที่ริวโมโตะมีพฤติกรรมเช่นนั้นที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าในยุคสมัยนั้นสังคมญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ใจดีหรือว่าต้อนรับเหล่าพระสงฆ์ที่ออกมาเร่ร่อนมากนะครับพวกเขาเนี่ยมักจะมีมุมมองที่ไม่ดีเนาะอาจจะมองว่าพระที่ไม่มีวัดเนี่ยมักจะเป็นพระปลอมครับหรือว่าเป็นมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงหรือว่าอะไรก็ตามแต่นั่นทำให้ริวโมโตะเนี่ยพอเวลาเขาพยายามที่จะออกไปบิณฑบาตหรือว่าออกไปขอเงินใช่ไหมครับเพื่อที่จะมาเลี้ยงชีพอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเขาก็ได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีคนก็เห็นว่าอ่ะนี่ไงแต่งตัวมาเป็นพระมันหลอกเอาเงินชาวบ้านหรือเปล่าพอโดนการปฏิบัติที่ไม่ดีไปเรื่อยๆเนี่ยริวโมโตะก็เกิดความเครียดพอเกิดความเครียดมากๆเนี่ยเขาก็เกิดความแค้นครับแค้นกับสังคมแค้นกับชาวบ้านอารมณ์ว่าไม่ให้ฉันใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะไปปล้นแกเดี๋ยวฉันจะไปขโมยของแกแทน นี่คือทฤษฎีที่หนึ่งนะครับที่มีการวิเคราะห์ออกมากับอีกเหตุผลหนึ่งหรือว่าอีกทฤษฎีหนึ่งละกันซึ่งพี่แฮมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเหมือนกันนั่นก็คืออาการของโรค พี ที เอส ดี ครับเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินโรคนี้มาพอสมควรเนาะมันมีโอกาสสูงมากที่ริวโมโตะจะเป็นโรคนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเคยไปอะไรครับเคยไปร่วมรบในสงครามซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์ในสงครามเนี่ยมันรุนแรงมากๆครับตัวเขาเองเคยเหยียบกับระเบิดมาด้วยมันอาจจะส่งผลกระทบจิตใจของเขาโดยตรงเนาะและด้วยเวลานั้นครับต้องบอกว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชเนี่ยมันยังไม่ได้แบบแพร่หลายใช่ไหมคนยังไม่ค่อยเข้าใจครับมันคงยากมากๆที่ตัวริวโมโตะเองหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ข้างๆเขาเนี่ยจะรู้ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ริวโมโตะกำลังประสบปัญหาสุขภาพจิตอยู่หรือว่าเขากำลังเป็น พี ที เอส ดี อยู่หรือเปล่าครับเพราะไม่มีคนรู้ครับมันก็เลยเลยเถิดใช่ไหมพฤติกรรมของตัวริวโมโตะเองเนี่ยมันก็เลยกระเจิงครับไปบวชก็อยู่ไม่สุขสุดท้ายออกไปข้างนอกก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ดีเหมือนเดิมซ้ำร้ายครับในตอนนั้นเนี่ยสภาพจิตใจที่มันแย่ๆเนาะนี่เขาก็วิเคราะห์มาสองทฤษฎีแล้วคราวนี้ริวโมโตะถูกจับได้ถูกเอาไปอยู่ในคุกอีกเพื่อนๆครับชีวิตในคุกเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตที่ดีอยู่แล้วมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของริวโมโตะมากขึ้นไปอีกสิ่งนี้มันได้สอดคล้องกับพฤติกรรมของเขาหลังจากออกจากคุกเป็นอย่างมากครับอะไรที่คิดว่าแย่แล้วอะไรที่คิดว่าร้ายแล้วเนี่ยริวโมโตะเวอร์ชั่นหลังจากออกจากคุกมาเนี่ยเรียกว่าเขาไม่ได้แค่ขโมยของเขาไม่ได้แค่ปล้นแต่มันโหดร้ายและรุนแรงกว่าเดิมเป็นอย่างมาก หลังจากออกจากคุกมาครับริวโมโตะก็บุกไปยังสำนักชีแล้วก็วัดวาต่างๆเลยเพื่อทำการปล้นล่วงละเมิดทางเพศแม่ชีรวมไปถึงการสังหารแม่ชีและพระอย่างโหดเหี้ยมเขาไม่สนใจเลยนะว่าเหยื่อจะเป็นใครจะอายุมากหรือว่าจะอยู่ในวัยเยาว์เนี่ยเขาก็ไม่เว้นหลายครั้งครับที่เขาก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยริวโมโตะจะทำการจุดไฟเผาสถานที่เพื่อเป็นการอำพรางนะครับอำพรางสถานที่แล้วก็ทำลายหลักฐานด้วย จากข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ครับระบุว่าริวโมโตะเนี่ยทำการปล้นทรัพย์ไปทั้งหมดเจ็ดครั้งครับแอบลักลอบไปขโมยของอีกเก้าครั้งล่วงละเมิดทางเพศห้าครั้งแล้วก็ทำการฆาตกรรมสามครั้งแต่เอาจริงๆตัวเลขที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีความแบบแม่นยำหรือว่าชัดเจนใช่ไหมครับเพราะว่าคดีนี้มันเก่ามากๆมันเกิดขึ้นนานมากๆการบันทึกอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการผิดเพี้ยนหรือว่ามีการบิดเบือนกันออกไปแต่ว่าเหตุการณ์สำคัญแล้วกันเหตุการณ์สำคัญที่มีการบันทึกแบบอออยู่ในซอสที่น่าเชื่อถือเนี่ยพี่แอมหามาเล่าให้เพื่อนได้ประมาณนี้ครับเชื่อกันว่าการก่อเหตุครั้งแรกของริวโมโตะเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ตอนนั้นเขาได้สังหารแม่ชีวัย เจ็ดสิบสอง ปีครับที่เมืองอามางาชกิครับจังหวัดเฮียวโงะและมีการขโมยเงินไป ยี่สิบสี่ เยนอันนี้เชื่อว่าเป็นคดีแรกนะครับถัดมาในเดือนเมษายนปี หนึ่งเเก้าหนึ่งสาม ก็เกิดเหตุล่วงละเมิดทางเพศแม่ชีวัย หกสิบ ปี ที่เมืองโอดาวาระ จังหวัดคานากาวะ แล้วก็มีการขโมยสมุดบัญชีและเงินฝากจำนวน สองร้อย เยนไป ถ้าเพื่อนๆคุ้นๆนะครับ นี่คือเหตุการณ์แรกที่พี่แฮมเล่าไปตอนต้นนั่นเอง เหตุการณ์ถัดมาครับ เกิดขึ้นในฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ตอนนั้นริวโมโตะทะเลาะกับผู้ชายวัย ยี่สิบหก ปีที่เมืองโกเบ ก่อนที่จะทำการสังหารเขาแถวๆใกล้ๆกับท่าเรือนะครับ ต่อมาปลายปีนั่นเลยปลายปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เนี่ยริวโมโตะบุกเข้าไปในบ้านที่เมืองฟุกุโอกะครับ แล้วก็ทำการล่วงละเมิดทางเพศผู้จัดการร้านอาหารผู้หญิงคนหนึ่ง ต่อมาเนี่ยเขาได้บังคับให้ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขาด้วย ถัดมาฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ริวโมโตะย้ายไปอยู่ที่โตเกียว แล้วก็มีการเช่าห้องที่เคียวบาชิครับ ก่อนจะลงมือปล้นวัดนัมบะ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียง วันที่ ห้า กันยายนในปีเดียวกันนั้น ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นะครับเขาสังหารแล้วก็ทำการตัดลิ้นแม่ชีวัย ห้าสิบแปด ปีที่เมืองเกียวโต หรือว่าก็คือเหตุการณ์ที่สองที่พี่แฮมเล่าไป ถัดมาไม่นาน ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีเดียวกันนั้น เขาสังหารแม่ชีวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่เมืองทัตสึกะกรุงโตเกียวครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีเดียวกันนั้นครับ เรียกว่าเดือนต่อเดือนนะ ถัดมาเรื่อยๆเนี่ย ริวโมโตะบุกเข้าไปในวัดนันเนระที่เมืองคามากุระและทำร้ายพระสงฆ์ครับ รวมถึงขโมยเงิน ยี่สิบ เยน แล้วก็จีวรของเขา หรือก็คือเหตุการณ์ที่สามที่พี่แฮมเล่าไปตอนต้นเรื่องนะครับ ถัดมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ได้ทำการสังหารแม่ชีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เมืองคามากุระ ก่อนที่จะจบด้วยวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ปล้นแม่ชีวัย หกสิบเก้า ปีที่ย่านอาซากายะครับ จะเห็นได้ว่าการก่อเหตุของเขาเนี่ยเว้นเป็นแบบหลักเดือนเลยเนาะ ตอนที่พี่แฮมเล่าเนี่ยมันอาจจะดูห่างๆ เพราะว่าพี่แฮมหยิบยกบางเหตุการณ์เข้าไปโปรยเรื่องครับ ให้มันดูน่าสนใจก่อน แต่ว่าถ้าเกิดมีการไล่เลียงการที่เขาก่อเหตุเนี่ย ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม คือครั้งแรกเนี่ยเขาเชื่อว่าปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า แล้วก็หายไปหลายปีเลยจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เนี่ย จนกระทั่งถึงปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เนี่ย เรียกว่ารัวๆครับ เกิดเหตุแบบซ้อนๆกันไม่กี่เดือนเกิดเหตุไม่กี่เดือนเกิดเหตุ และถ้าเกิดสังเกตเนี่ย เหยื่อจะเป็นแม่ชีเกือบทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ และเหตุการณ์สุดท้ายเลยก็คือเกิดขึ้นช่วงเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เนี่ย ปรากฏว่าในเดือนถัดมาครับ วันที่ แปด สิงหาคมปีเดียวกันนั้น เขาก็ถูกจับกุมที่สถานีฮากาตะเมืองฟุกุโอกะ โดยตอนนั้นเนี่ยริวโมโตะใช้ชื่อปลอมครับ ใช้ชื่อปลอมว่าอุชิมิสึครับ แล้วเขาก็กำลังพยายามที่จะขึ้นรถไฟไปทางเกาะคิวชู การจับกุมก็บอกว่ามันไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าริวโมโตะเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่อย่างหนักเลยโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้แบบหลายนายเลยนะเข้ามาแบบรุมเขาเพราะว่าเขาเองก็เคยฝึกยูโดมาด้วยครับทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงมากๆแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะจับกุมตัวเขาเอาไว้ได้ริวโมโตะครับถูกนำตัวมาพิจารณาคดีเนาะโดยตอนที่เขาอยู่ในชั้นศาลเนี่ยเขาไม่ได้ดูมีพฤติกรรมที่รู้สึกผิดหรือว่าสำนึกผิดอะไรเลยครับแถมตอนที่อัยการเนี่ยเขาตั้งข้อหาให้เนี่ยริวโมโตะก็ไม่ปฏิเสธอะไรเลยด้วยก็เรียกว่ายอมรับทั้งหมดว่านั่นแหละเขาเป็นคนทำเอง จากผลความผิดนี้ทำให้ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ศาลแขวงโตเกียวก็ได้ตัดสินโทษให้ริวโมโตะต้องรับโทษ ประหารชีวิตครับโดยริวโมโตะเนี่ยถูกประหารชีวิตโดยการแขวนคอเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ที่เรือนจำโตเกียว ในวันที่ถูกประหารชีวิตเนี่ยริวโมโตะเขาขอแบบเหมือนอาหารมื้อสุดท้ายเนาะเขาก็ขอน้ำชาขอขนมปังแล้วก็ขอบุหรี่ครับโดยตอนนั้นเนี่ยริวโมโตะก็บอกกับเจ้าหน้าที่ที่แบบเป็นเจ้าหน้าที่คุมขังก่อนที่จะพาเขาไปยังลานประหารเนี่ยริวโมโตะก็พูดว่าผมเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่มานานมากแล้วนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยคิดผิดเพี้ยนไปซะหมด และคำพูดสุดท้ายของเขาก่อนที่เขาจะถูกแขวนคอเนี่ยริวโมโตะก็ได้พูดเอาไว้ด้วยว่า ถ้าชีวิตมันจะต้องจบลงงั้นก็ให้มันจบอย่างสงบซะไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วมาเริ่มกันเถอะ ก็เรียกว่าเขาเป็นคนที่แบบใจเด็ดเดี่ยวมากครับไม่ได้กลัวความตายเลยและนี่ก็คือเรื่องราวของพระสงฆ์ที่ไม่ได้ทำตัวเป็นพระเลยแม้แต่น้อยครับแต่กลับกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารผู้คนไปมากมายและคดีนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้าอีกเช่นเคยครับ หลายคนมีคำถามว่าทำไมเหยื่อถึงเป็นแม่ชีใช่ไหมคือต้องบอกว่าในยุคนั้นครับแม่ชีหรือว่าภิกษุณีเนี่ยซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยมักจะอาศัยอยู่คนเดียวครับไม่ได้มีการป้องกันไม่ได้มีอำนาจในสังคมบางวัดเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีแม้แต่รั้วครับเพื่อนๆและนี่ก็คือจุดอ่อนของโครงสร้างสังคมในเวลานั้นริวโมโตะเองก็มองเห็นเนาะคือเขาเป็นพระนะตอนนั้นเขาเป็นพระเขาเห็นอยู่แล้วว่าวัดเนี่ยโหเข้ามาง่ายมากเลยไม่ได้มีรั้วไม่ได้มียามเหมือนบ้านคนด้วยซ้ำบ้านคนยังมีล็อกประตูแต่วัดเนี่ยโอ้โหเดินเข้ามาโท่นๆเลยครับในสมัยก่อนนะก็เดินเข้ามาได้ง่ายๆดังนั้นเขาเลือกเหยื่อได้ง่ายมากๆประกอบกับแม่ชีเนี่ยก็ต้องแบบถือครองพรหมจรรย์ใช่ไหมครับแม่ชีก็มักที่จะอยู่คนเดียวแล้วก็เรียกว่าความแพร่หลายของพระพุทธศาสนาตอนนั้นอาจจะไม่ได้เยอะมากผู้หญิงที่ตัดสินใจบวชมาเป็นแม่ชีก็จะไม่เยอะดังนั้นแล้วแม่ชีมักจะอยู่คนเดียวแถมแม่ชีส่วนใหญ่ที่เป็นเหยื่อเนี่ยอายุเยอะแล้วด้วยครับดังนั้นก็ง่ายมากๆเลยสำหรับผู้ชายที่มีรูปร่างกำยำแบบริวโมโตะใช่ไหมครับแถมฝึกยูโดมาเนี่ยนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถก่อเหตุได้อย่างง่ายดายแล้วก็สามารถที่จะรอดพ้นการก่อเหตุมาได้หลายต่อหลายครั้ง แต่สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆเลยเนาะและพี่แฮมอยากจะให้เป็นข้อคิดเกี่ยวกับคดีในวันนี้รวมไปถึงสังคมเกี่ยวกับบริบทของพระพุทธศาสนาในทุกวันนี้ต้องบอกว่าการที่เราแบบเห็นคนนุ่งห่มผ้าเหลืองนะครับใส่จีวรเนี่ยต้องบอกว่าชุดแต่งกายเนี่ยมันไม่มีทางทำให้คนบริสุทธิ์อยู่แล้ว จิตใจเนี่ยไม่มีทางเปลี่ยนได้จากสิ่งที่สวมใส่อยู่แล้วดังนั้นการที่เราจะตัดสินใครสักคนหนึ่งหรือว่าตัดสินพระสักรูปหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดสินจากสิ่งที่เขานุ่งห่มครับแต่ต้องเกิดจากสิ่งที่เขาคิดประพฤติแล้วก็ปฏิบัติอย่างยาวนานครับเพราะว่าพี่แอมเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆศาสนาเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดคนที่ยึดมั่นจริงๆเนาะในคำสอนของศาสนาใดๆก็ตามเนี่ยศีลธรรมเหล่านั้นจะช่วยขัดเกลาจิตใจให้ดีได้ครับแต่มันก็ยากเหมือนกันที่เราจะรู้ซึ้งถึงจิตใจคนคนนั้นใช่ไหมครับเปลือกภายนอกเนี่ยอาจจะเป็นคนธรรมดาแต่จิตใจเขาอาจจะแบบสุขสว่างก็ได้เนาะหรือว่ากลับกันเนี่ยเปลือกภายนอกอาจจะดูเป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์ที่แบบโหดูเคร่งมากๆแต่จิตใจเขาอาจจะสกปรกโสมมก็เป็นได้ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเข้าถึงจิตใจใครสักคนหนึ่งมันต้องเกิดจากการสังเกตเกิดจากการดูเขาในระยะยาวครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่แอมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เป็นคนดีเนี่ยมันก็คือทองแท้ครับเพื่อนๆตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะอาจจะดูคำดูโบราณนิดนึงแต่พี่แอมเชื่อเหลือเกินว่าคนดีสุดท้ายครับเพชรก็คือเพชรอยู่ดีแต่ว่าคนที่ไม่ดีเนี่ยต่อให้จะหลอกผู้คนได้ ยาวนานแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวความจริงก็ต้องปรากฏออกมาครับสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนดีเขาเป็นคนหลอกลวงเนาะดังนั้นแล้วก่อนที่เราจะเลือกเชื่อหรือว่าศรัทธาในเรื่องใดก็ตามอย่าให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นความงมงายนะครับเพื่อนๆมีสติในการเลือกคิดเลือกปฏิบัติและเลือกที่จะเชื่อนิดหนึ่งนะครับสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยไม่ว่าใครจะดีจะชั่วเนี่ยเราไปบังคับเขายากตัวเราเองครับสอนตัวเราเองให้เราประพฤติปฏิบัติที่ดีพี่แอมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกๆคนเนี่ยทำความดีไม่ต้องไปคิดเนาะช่างมันครับใครจะทำความเลวแล้วได้ดีปล่อยเขาไปครับพี่แอมยังคงเชื่อมั่นว่าสังคมเราจะดีได้พวกเราจะมีชีวิตที่มีความสุขในข้างในใจจริงๆได้เนี่ยเกิดจากการที่เราเป็นคนดีนะครับและพี่แฮมก็เชื่อมากๆว่าแฟนๆรายการพี่แฮมเนี่ยส่วนใหญ่น่ารักครับแล้วก็เป็นคนดีจริงๆอันนี้อ่านจากคอมเมนต์นะก็รู้ได้เลยว่าทุกคนจิตใจดีมากๆจริงๆครับพี่แฮมขอบคุณมากๆเลยนะสุดท้ายครับใครที่รู้สึกว่าคดีนี้มีประโยชน์ครับและอยากให้คนอื่นได้ฟังกันบ้างเนี่ยอย่าลืมแชร์นะครับไปให้คนอื่นฟังฝากกดไลค์นิดเดียวเนาะกดรูปไอ้นิ้วโป้งเนี่ยให้พี่แฮมกดจึ๊กเดียวเนี่ยโอ้โหพี่แฮมมีกำลังใจเลยครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมได้นั่งเล่ามาครึ่งชั่วโมง <laughs> นั่งเล่ามายาวนานเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แฮมได้ครับเหมือนเราเนี่ยมาเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งใช่ไหมได้เจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเองพูดคุยกันหน่อยนะครับหรือใครอยากจะเติมกำลังใจพี่แฮมเป็นพิเศษยินดีครับกับกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจนะครับก็เป็นกำลังใจส่งมาให้พี่แฮมโดยตรงเลยพี่แฮมก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป แต่ท้ายที่สุดครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าวิธีไหนก็ไม่สะดวกไม่อยากกดไลค์ไม่อยากคอมเมนต์ไม่อยาก Super Thanks ไม่เป็นไรครับทุกคนสามารถเป็นเพื่อนกับพี่แฮมแล้วก็ตอบแทนพี่แฮมได้โดยการกลับมาเจอกลับมาฟังกับพี่แฮมแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับไม่ว่าพี่แฮมจะลงคลิปไหนเนี่ยแค่เข้าไปดูพี่แฮมก็มีกำลังใจมากแล้วเพราะทุกๆวิวเนี่ยทำให้พี่แฮมรู้ว่าสิ่งที่พี่แฮมทำอยู่ยังคงมีคุณค่าสำหรับใครบางคนนะครับสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆครับพี่แฮมลาไปพักก่อนนะสวัสดีครับ